เป้เป๋าตุงนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ วันนี้นำเสนอ ต้นไม้พูดได้หนึ่งต้น ที่วัดดอนแก้ว นอนนานงานน้อย กินบ่อยเงินหมด มีเงินหน้าสด เงินหมดหน้าแห้งนะจ๊ะ ใครอยากหน้าสดใสก็ต้องทำงาน กินน้อยๆ รักษาสุขภาพเด้อ เห็นไหม เออ เขาไม่ต้องการดินเลย แต่เขาต้องการเพื่อน เห็นปะ เออ เห็นไหม เห็นไหม เอาฝั่งนี้ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา เงิน <coughs> ดี มีเพื่อนดีก็คือเพื่อนเงินเนาะ เพื่อนที่ดีก็คือเงิน อะไรที่เงินทำไม่ได้ ก็ปล่อยให้เงินพักผ่อนบ้าง เออ เอ้ย มีเทวดาน้อยด้วย เห็นไหม เห็นไหม คุณมด คุณมดก็อยู่ เขาอยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุขเด้อ เอ้ย มีอีกเยอะ สาธุ สาธุนะคะ สำหรับคลิปนี้ กับโค้ชเป้เป๋าตุงจ้า เอาอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังให้เจ้าช่วยปิดตาคาสิ้นใจ สาธุนะคะ สำหรับคลิปนี้กับโค้ชเป้เป๋าตุงนะจ๊ะ ไปก่อนเด้อ เฮงปังๆ ตังไหลเข้าทุกผู้ทุกนามเด้อ สาธุ